ทาสอยู่ญี่ปุ่นนี่โคตรแพงเลยพี่น้อง สวัสดีอินเจแปนจ้า มื้อนี้ก็สิมาให้ความรู้กันไว้ บอกไว้เลยว่าค่าทาสค่าสุสานของคนญี่ปุ่นนี่โคตรแพงเลย อยู่บ้านนอกนี่ก็สิอีกราคาหนึ่งเริ่มต้นก็สามแสนสี่แสนห้าแสนเยนส่วนหลายเป็นล้านเยนเลยพี่น้อง แต่บางหม่องในเมืองนี่สามถึงแปดล้านล้านเยนเด้อพี่น้องบ่แม่นล้านบาทเด้สรุปว่าเริ่มต้นเป็นเงินไทยก็ประมาณแสนกว่าบาทจนฮอดแปดแสนบาทถึงสองล้านบาทกันเลยทีเดียวสำหรับคนญี่ปุ่นว่าแพงบ่ข่อยบอกไว้เลยโคตรแพง ถ้าเปรียบเทียบกับบ้านเฮากับประมาณว่าเจ้าได้เงินเดือนเดือนละ สองหมื่น กว่าบาท แต่เจ้าต้องจ่ายค่าที่ดินค่าทาสเริ่มต้นที่ประมาณแสนกว่าบาท โอ้สำหรับเงินเดือนของคนแต่ละคนน้อยๆซ้ำนี้ยังบ่รวมค่างานนู่นนี่นั่นอีกนะ บางคนเงินประกันของคนญี่ปุ่นบ่ได้หลายซ้ำบ้านเฮาเด้โดยความว่าประกันญี่ปุ่นมันมีหลายรูปแบบ ประกัน สามสิบ บาทก็พอประกัน สามสิบ บาทที่พี่น้องก็ประมาณว่าประกันโรงพยาบาลหั่นละแต่ไปโรงพยาบาลแต่ละเที่ยเจ้าก็ต้องจ่าย สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าผู้เฒ่าเจ้าก็ต้องจ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ทุกกรณี ถึงสิมีประกันแต่เฮาก็สิต้องจ่ายเงินคือเก่า ประกันที่สองคือประกันการตาย มันแยกแต่ละประเภทที่พี่น้องบ่เกี่ยวกันเลย ถ้าผู้ใดได้เงินประกันจากผัวคันเวลาผัวตายมันก็ส่งไข่แน่ แต่ข่อยบอกไว้เลยซัวสิแล้วงานศพจ่ายบ่ต่ำกว่า สองสาม ล้านเยนก็มี
เป็นเงินไทยก็เริ่มต้นประมาณ สองแสน กว่าบาทแล้ว
แล้วสิมาจ่ายค่าทาสอีกข่อยบอกไว้เลยเมียคนญี่ปุ่นแป๊บ่เหลือเงินไปเริ่มต้นใหม่หลังจากผัวตาย บางคนผัวบ่เฮ็ดประกันไว้ให้ติดหนี้เขาเข้าไปอีก เบิ่งสิพามาหาเบิ่งช่องทางค่าสุสานแพงปานนี้สิพาไปหาหม่องสุสานราคาถูกๆกันพี่น้องสำหรับคนที่บ่ได้ภาษาขั้นแรกเจ้าก็เข้า Google แปลภาษา เจ้าอยู่จังหวัดใดอยากหาสุสานในเขตอำเภอใดพิมพ์เข้าไปใน Google แปลภาษาโลดพี่น้อง เสร็จแล้วก็ Copy ออกมา แล้วเฮาก็ไปกดวางหาใน Google แล้วผลลัพธ์อย่างที่ได้เฮาก็อ่านเบิ่งเอาพี่น้อง อ่านบ่ออกก็หาคนไทยอ่านซอย
สุสานราคาถูกมันก็สิเป็นแบบว่า เขาก็สิเอากระดูกเอาไปวางไว้หม่องใดที่เฮาบ่รู้อยู่ในบริเวณสุสานรวมหั่นละแต่หังหลุมใดก็บ่ฮู้จักแต่ก็มีจุดไว้อยู่นำกันหม่องจุดจุดเดียว แบบนี้ราคาก็สิถูกกว่ากัน บางหม่องราคาเริ่มต้นแค่ห้าหมื่นกว่าเยนหรือประมาณหมื่นกว่าบาท แต่บางหม่องก็ราคา แปดหมื่นถึงหนึ่งแสนเยนราคาเป็นเงินไทยก็ สองหมื่นถึงสามหมื่น บาทข่อยก็ว่ามันก็ไคก็เฮาสิไปจ่ายเงินให้กับค่าสุสานราคาแพงเป็นแสนสองแสนสามแสนบาท อันนี้ก็เป็นการแนะนำให้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งตัวเลือกหนึ่งสำหรับผู้ใดอยากได้สุสานในราคาถูกๆถ้าบ่รู้บ่เข้าใจก็เข้าไปสอบถามในอำเภอของแต่ละพื้นที่ได้เด้อพี่น้อง